สวีทข้ามประเทศเลยจ้า และลุ้นคุกเข่านั่นเอง สองคู่รักดาราดังจับมือสวีทหวานข้ามประเทศเลยค่ะ ช็อตนี้คนโสดก็ตายกันเรียบเลยทีเดียวค่ะปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนมานานกว่า สอง ปีสำหรับคู่รักสำหรับคู่รักวัยรุ่นอย่างแบงค์ ธิตินั้นฮาโยรักดีนั่นเองกับพิชารัตตินานะคะ และเคลียร์เรื่องกรุณพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนและสู่คู่รู้ใจและเป็นมีคอมเมนต์กันให้เทรดกันได้เผยคอมเมนต์ที่ต่อคู่รักให้ได้นั่นเองโดยติดตามกันตลอด ล่าสุดแบงค์ทัตยานั้นก็ได้โบกมือลาเมืองไทย บินลัดฟ้าไปพักผ่อนประเทศสวิตเซอร์แลนด์มานาน เช็คอินที่สวิตเซอร์แลนด์แชร์ภาพคู่กับในอินสตาแกรมแน่ความอย่างน่ารักแคปชั่นว่าแคปชั่นว่าแชร์ภาพคู่สู่ไกลคำว่าอินสตาแกรมแน่นๆเป็นรูปไก่ที่นำมือและหล่อมามากเลยค่ะ มากๆเลยนะเนี่ย